สวัสดีค่ะ ชาวราศีกุมภ์ ผู้ที่เกิดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 15 มีนาคม ดูดวงรายสัปดาห์วันที่ 25 ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม 2564 ปัจจุบันได้ไพ่ The World ในที่สุดการเดินทางก็มาถึงจุดสูงสุดของชีวิต กลายเป็นคนมีชื่อเสียง มีความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางกายใจ พอใจในสิ่งที่เป็นอยู่ มีความรักก็เข้าอกเข้าใจกันดี มีความอุดมสมบูรณ์ ในอดีตได้ไพ่ The Hermit ได้มีช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ ค้นคว้า ศึกษา ฝึกฝน ปฏิบัติ จนกว่าจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ และเชี่ยวชาญ เป็นช่วงเวลาของการเก็บตัวเพื่อเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่าเดิม แนวโน้มในอนาคต ได้ไพ่ The Fool เป็นการผจญภัยครั้งใหม่ ชอบท่องเที่ยว ใช้ชีวิตสนุกสนาน ไม่กังวลกับสิ่งใด ลองเสี่ยงบางอย่าง การมองโลกในแง่ดีและความบริสุทธิ์ใจ จะทำให้คุณแคล้วคลาดและปลอดภัย แนะนำให้ถือศีล บูชาพระพิฆเนศ พระพรหม ถวายสังฆทาน ผ้าไตร ปัจจัยสี่ ถวายเพล ตักบาตร อาหารคาวหวาน น้ำดื่ม ดอกไม้ จะดีต่อเจ้าชะตา ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ